ผมชอบนะเครื่องนวดเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนเราอยู่ในยานอวกาศ เด็กยุคนี้ไม่รู้ว่าสะบักอยู่ไหน
เมื่อกี้มุก สัมผัสแรกก็คือรู้สึก
สบายกับ first class อีก
วันนี้สุติมาส่งเก้าอี้นวดให้พี่ฟานค่ะ สั่งทีเดียวสองรุ่นเลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ ที หนึ่งสามหนึ่งค่ะ จะเป็นตัวท็อปของเราเลยค่ะ
โอเคครับ
ก็เดี๋ยวลองให้พี่ฟานนั่งก่อนดีกว่า นี่นะคะ นั่งตรงนี้ค่ะ พี่ฟานเอ่อวิธีการนั่งให้หย่อนก้นลงไปก่อนแล้วค่อยเอาเท้านะคะ
โอเค
สอดเข้าไปค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็วิธีการใช้งานนะคะ ให้กดค้างปุ่ม power ค่ะ แล้วรางเขาก็จะค่อยๆสไลด์ออกมาค่ะ นี่
แล้วแบบถ้าสมมติผมแบบอย่างผมสูงเงี้ยแล้วลูกน้องผมเตี้ยอย่างเงี้ยทำไง
ก็คือเขาจะสแกน body ของแต่ละบุคคลเลยค่ะ ไม่ว่าจะตัวสูงหรือว่าตัวเล็กนะคะ ก็จะสแกนใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อโอเคก็คือแบบ
ใช่
เราไม่ต้องทำอะไรมากเขาจะสแกนเรา
ใช่ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ
แล้วผมต้องเอามือใส่ไปในนี้
ใส่ได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นถุงลมค่ะ ทั้งสองข้างเลย
มีภาษาอังกฤษไหมครับ
มีค่ะ
เกือบละ
มีสามภาษาค่ะ ไทย อังกฤษ จีนค่ะ
อ๋ออย่างนั้นใช้จีนดีกว่า
จีนก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมดสองโหมดค่ะ คือจะมีโหมด auto แล้วก็โหมด manual ค่ะโหมด
ครับ
auto นะคะจะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม โปรแกรม และโหมด manual จะมีทั้งหมด สิบ โปรแกรมค่ะ อันนี้แนะนำเลยสำหรับพี่ฟาน โหมดยืดแผนไทยค่ะ
โอเค
นี่เลยค่ะ ยืดเส้นสไตล์ไทยนะคะ
โอ้แต่โหมดเยอะมากนะเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
มีกี่โหมดนะครับ
มีทั้งหมด ยี่สิบสาม โปรแกรมค่ะในโหมด auto ค่ะ เขาก็จะเริ่มสแกน body ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรางนวดแบบ โฟร์ ดี ค่ะ ซึ่งจะให้ความรู้สึกที่เหมือนมีหมอนวดมานวดให้ที่บ้านเลยค่ะ รอเขาสแกน body สักครู่นะคะ
ปกติผมจะใช้ให้ส้มลูกเลขาผมนวดให้
อ๋อ เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีอยู่แต่ไม่น่าดีเท่าสูติเนี่ยครับมีบ่นด้วยคนนั้นนะ
บ่นด้วย ตอนนี้เขาก็น่าจะไม่บ่นแล้ว เพราะว่าพี่ฟานไม่ใช้เขานวดแล้ว
ใช่
<laughs> อยากได้แรงหรือว่าอยากได้เบาคะ
อ่าแรงครับ
แรงเลยเหรอคะ ตัวนี้ปรับความแรงได้ถึงเจ็ดระดับเลยค่ะ เอาแรงเลย สุดเลยไหมคะ
อ่ะลองสุดเลยก็ได้ครับ
นี่ค่ะ ระดับนะคะจะเป็น
โอ้ดีสบาย
พี่ฟานเอาหัวนอนลงไปได้เลยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีครับแรงจริง
แรงไปไหมคะ เจ็บไปไหม
อ่าเดี๋ยวลองแป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ
แต่เครื่องนี้ดีนะผมว่าพอเรากดแรงสุดแรงจริง
แรง
เพราะบางทีพอไปลองอ่ะแรงสุดมันก็ไม่ค่อยแรงแค่แต่อันเนี้ยแรงเนี่ยผมใช้แค่สี่เองตอนเนี้ย แรงแบบหมอนวดเก่าๆแก่ๆ
หมอนวดเก่าๆแก่ๆนะคะ
ที่หมั่นหมั่นไส้เรานิดนึงอะ
<laughs>
นึกออกไหม หมอหมอนวดแบบทะเลาะกับผัวมาเมื่อคืนอะมาลงที่เราอะ
เอาคลายร้อนได้ไหมคะ
feel นั้นอะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ อยากให้ถุงลมบีบแรงกว่านี้ไหมคะ หรือว่าพอแล้ว
ได้ครับถูกลงตรงแขนนะครับ
ใช่ค่ะ มีตรงแขนแล้วก็ตรงขาค่ะ
อ๋อ เอาแรงๆได้เลยครับอันนี้
เอาแรงๆได้เลย
อันนี้คือโหมด auto เหรอครับ
อันนี้จะเป็นโหมด auto ค่ะ แล้วก็ยืดเส้นสไตล์ไทยค่ะ พี่ฟ้านั่ง stream เกมนานๆ หนูคิดว่าโหมดนี้น่าจะเหมาะค่ะ <laughs> อันนี้นะคะจะเป็นปุ่มควบคุมค่ะ
ปุ่มนี้คือปุ่มอะไรครับ
ก็คือเราสามารถเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดพี่ฟานกดขานะคะ ก็จะยืดออกมายืดเข้ายืดออกค่ะ
อ๋อแต่คือไอ้โหมดยืดเมื่อกี้ดีนะเพราะว่าตรงเนี้ย
ใช่ไหมคะ ยืดเส้นสไตล์ไทยใช่ไหมคะ
ใช่เขาเขาจะหนีบเราไว้แล้วยืดเราจริง
ใช่
ยืดยืดหลังยืดขาอย่างเงี้ย
อยากลองโหมดอื่นไหมคะ มีโหมดนอนหลับด้วยนะคะ
ได้ครับลองโหมดนอนนอนหลับก็ได้ครับ
ได้ นอนหลับบ้างดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ โหมดช่วยในการนอนหลับค่ะ โหมดนี้จะมีเพลงสามเพลงเลยนะ
มีเพลงด้วย
ใช่ แล้วก็ยังสามารถฟอกอากาศได้ด้วยค่ะ ด้วยประจุไอออนลบนะคะ นี่ค่ะ สามารถเปิดได้ตรงนี้เลย
ฟังก์ชันเยอะนะตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเปิดเพลง ดังไปไหมคะ ดังไป
ไม่ได้นอนแล้วอันนี้แต่ดังจริง
ดังไป ก็สามารถหรี่เสียงตรงนี้ได้เลยค่ะลำโพง
อันนี้ได้ยินไหม
ได้ยินไหม <laughs> เขาก็จะปรับ
ลองเบอร์สองได้ไหมครับ
เอนนอนได้ร้อยแปดสิบองศาเลยค่ะ
อ๋อเออเสียงนี้เพราะอยู่
ลองหลับเลยไหมคะ ได้ค่ะ
<laughs> ดีเลยครับ
หลับยังคะ
ใจเย็น <laughs> เขาไม่ได้ฉีดยานอนหลับเข้ามา
รู้สึกยังไงบ้างคะโหมดนี้
อันนี้สบายครับเพราะว่าตรงเท้าเขาก็จะนวดเท้าด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้มีไว้ทำไมครับ
อันนี้จะเป็นถุงลมค่ะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ ตรงไหล่ค่ะ
คืออันนี้ถ้าสมมุติแบบผมไม่รู้จะนวดอะไรเดียผมมานั่ง เครื่องเขาเช็คว่าเราจะเป็นอะไรปะ
ถ้าเกิดพี่ไม่อยากนวดพี่ก็นั่งธรรมดาได้เลยค่ะ
ไม่หมายถึงว่าแบบเขาจะรู้ไหมว่าแบบเราตึงตรงไหนเนี่ย
อ๋อ พี่ปวดตรงไหนเขาไม่รู้ค่ะ
อ๋อเขา
พี่สามารถ
ก็นึกว่าเขาสแกนไง
ก็คือ ก็คือ
ก็เออเขาสแกนอะไรบ้างเขาสแกนอะไรบ้าง
ก็คือ เขาสแกนร่างกายก็คือสัดส่วนของเราอะค่ะ เขาไม่รู้ว่าเราปวดตรงไหน
อ๋อเขาแค่สแกนว่าว่าเราควรตรงไหนควรจะยาวยืดแค่ไหน
ว่า ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ยังสามารถ ถ้าเกิดสมมติพี่ฟานปวดช่วงบริเวณ อ่า เอว ก็สามารถปรับลูกนวดให้มันมาอยู่นวดแค่ตรงเอวก็ได้ค่ะ
เนี่ยผมปรับไง
ได้ค่ะ สมมติเป็นโหมดแมนนวลเลยนะคะ นี่ค่ะ ยังจะเราจะสามารถปรับทุกอย่างได้เองหมดเลย
โอเค
ตอนนี้พี่ฟานปวดตรงไหนคะ
อืมสะบักครับ
สะบักประมาณช่วงนี้หรือเปล่าคะ
เครื่องบนนะ
ข้างบน เดี๋ยวนะคะ เราก็อ่ะ เอาเป็นนวดทุบกดจุด
นวด
นวดเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะเลื่อนนะคะ แล้วพี่ฟานปวดตรงไหนเดี๋ยวบอกหนูนะ
โอเคครับอืมตรงนั้นอะโอเคได้แล้วครับ
ตรงไหมคะ
ตรงครับ
โอเคค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นโหมด manual เราต้องปรับเองทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วถ้าหมุนแล้วกลับไปโหมด auto ก็คือเราไม่ต้องเลื่อนกลับคืนใช่
เราก็กดย้อนกลับตรงนี้ค่ะ แล้วก็ต้องมาเลือกโหมดใหม่ค่ะ เป็นโหมด auto
แต่ที่ที่อันนี้อยู่มันก็จะกลับไปเป็นที่เดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ อยากได้แรงกว่านี้ไหมคะ
อันนี้โอเคแล้วครับ
โอเคแล้วนะคะ อันนี้ระดับหนึ่งเองค่ะ
อ๋อโอเคนั้นหนึ่งก็ถือว่าดีมากแล้วนะ
ใช่ อันนี้
เพราะปกติเครื่องนวดอะหนักแบบแค่แบบโหมดเบอร์แรงสุดอะแต่อันนี้คือหนึ่งก็คือดีแล้วอะ
ระดับหนึ่งเลย ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นโหมด manual ในระดับที่หนึ่งนะคะ ก็ถือว่านวดแรงค่ะ
รู้สึกเหมือนมือคนนวดจริงนะตรงก้นตอนเนี้ย
ตรงก้นเจ็บเหรอคะ
เจ็บครับเพราะว่ามันแบบมันเฮ้ยถือว่าดีอะสบายแล้วก็เสียงเงียบด้วย
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้มีเสียงอื้ออื้ออื้อ
อันนี้คือเปิดระบบกรองอากาศให้พี่ฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่คือไอออนมาแล้วอะ
ใช่ไอออนมาแล้วค่ะ ยังสามารถเชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะคะ ลำโพงก็จะออกทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
อ๋อฟังเพลงตัวเองได้ด้วย
ได้ค่ะ
มีไฟไหมครับ
มีค่ะ ไฟบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เปิดอยู่ค่ะ จะอยู่ข้างนอกตรงนี้เลย
อ๋อบรรยากาศคนอื่นที่ดูเรานวด
บรรยากาศคนอื่น <laughs>
ผมชอบนะเครื่องนวดอันนี้เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนเราอยู่ในยานอวกาศอะยานนอนอะใช่ใช่ดูพรีเมียมมากเพราะว่ามีอันนี้
ดูพรีเมียมใช่ไหมคะ มีอุโมงค์
ใช่
ก็คือพี่ฟานสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ยังสามารถใช้
ร้อยแปดห้าร้อยแปดห้า
หนึ่งร้อยแปดสิบห้า
โอ้ย
ค่ะ
ลบผมไปตั้งห้าเซนโคตรใจร้ายเลย
<laughs> พี่ฟานสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะ ก็สามารถใช้เครื่องนวดอันนี้ได้สบายๆเลยค่ะ ขาไม่งอไม่ติดอะไรเลยนะคะ แล้วก็โหมด
อันนี้คนเตี้ยก็ใช้ได้
ได้ค่ะ คนเตี้ยก็ใช้
ก็คือได้ตั้งแต่เตี้ยยันสูงเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็โหมด auto นะคะ จะมีความแรงสามระดับเลยค่ะ ถ้าเกิดเป็นรูปนี้นะคะ ที่เป็นมือทุบมือเดียวก็คือจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
โอเค
แต่ถ้าเกิดมาที่สองก็จะเริ่มแรง ระดับสามก็คือจะแรงเลย
อ๋อแบ่งโหมดว่าแบบเบากลางแรง
ใช่ค่ะ ใช่ อยากลองโหมดอื่นอีกไหมคะ
ได้ครับแนะนำได้เลยครับ
เน้นเอวกระดูกสันหลังดีกว่า เมื่อกี้เห็นพี่ฟานบ่นว่าปวดสะบักนี่เลยค่ะ สะบักมันอยู่ข้างบน
เด็กยุคนี้ไม่รู้ว่าสะบักอยู่ไหนผมชอบมากนะมีการบอกผมว่าสะบักอยู่ตรงนี้เหรอ
<laughs> เมื่อกี้มือ
<laughs> ไหนต้นสะบักอยู่ไหนนะ
<laughs>
เอาเอวก็ได้ครับ
เอว เปลี่ยนเป็นเอวนะคะ เป็นความแรงเบอร์สามนวดเอวและกระดูกสันหลังค่ะ ปรับความแรงให้พี่ฟานเป็นสักเบอร์สองเบอร์สามแล้วกัน
แล้วตรงแขนนะถุงลมแขนนะให้บีบแรงได้ปะ
ถุงลมแขนเขาก็จะบีบได้ค่ะ จะเป็นความแรงของถุงลมนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ ถุงลมสามารถปรับได้ห้าระดับค่ะตรงนี้
อ๋อ ลองปรับห้าเลยก็ได้
ห้าเลย เป็นไงบ้างคะ ปรับยังคะ
เกือบละ
โหมดนี้เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับสบายเออตอนเนี้ย
โหมดนี้นะคะ ก็จะเน้นช่วงเอวค่ะ
ตอนเนี้ย ถุงลมดีละตอนเนี้ยแบบพอดีเลยบีบ
ถุงลมอ่า ถุงลมอันนี้หนูปรับให้ห้าเลย
ดีมากถุงลมนี่คือแบบแก้เมื่อยได้เยอะมากครับ
คือบีบแบบพี่ฟานแรงมากตั้งแต่ช่วงเนี้ยยันขาเลยค่ะ เห็นไหม ถุงลมก็คือมีทั้งหมด สิบสอง คู่เลยนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยค่ะ คือใครจะใช้ก็ได้ ไม่ว่าจะคนตัวสูงตัวเตี้ย เพราะว่าก่อนใช้อะเขาจะเขาก็จะสแกน body ของทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวลองแรงแล้วลองเบาให้พี่ฟานบ้างดีกว่า
ได้ครับ
เอาเป็นการนวดนอนผ่อนคลายบ้างดีกว่าไหมคะ หรือว่าจะการนวดคลายระบบเส้น
การนวดคลายระบบเส้นก็ได้ครับ
ในนี้พักผ่ ผ่อนคลายระบบเส้น อันนี้ก็จะเป็นการนวดที่แบบเบาหน่อย
แต่ดีนะมันมีตั้งหลายโหมด
ใช่ค่ะ
ไม่เบื่อ
อันนี้เขาก็จะเป็นระดับที่หนึ่ง ถ้าอยากได้แรงก็ปรับขึ้นค่ะ
อันนี้นวดตรงน่องดีมาก
อืม
พอผ่อนคลายเขาจะบีบเอาใช่ไหมเขาจะไม่ค่อยนวดไออันบีบเนี้ยสบายมาก
ผ่อนคลายใช่ค่ะ แล้วก็ยังปรับความเร็วได้อีกนะคะ รู้สึกว่าช้าไปไหมคะโหมดนี้
ไม่ครับ โอเคเลยครับ
โอเค ก็จะอยู่ระดับที่สามนะคะ
แน่นอนอ่ะผมจะไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ พวกลูกน้องผมเขาจะรอผมเขาจะใช้เนี้ยแหละ อยู่ตรงเนี้ยใช่ไหม
เดี๋ยวจะมาเร็วก่อนทำงาน
ใช่ เดี๋ยวจะทำที่หยอดเหรียญไว้
อุ๊ย
หักเงินเดือนเลยดีกว่า จ่ายรายเดือน
รู้สึกยังไงบ้างคะ
<laughs> ผมรู้สึกดีมากเลยครับ
อันนี้แค่ระดับความแรงที่สามเองค่ะ แล้วก็ยังสามารถตั้งเวลาได้สูงสุด สามสิบ นาทีเลยนะคะ เราสามารถปรับองศาได้ด้วย ถ้าเกิดสมมติไม่อยากให้นอนเกินไปนะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อหมายถึงองศาของเก้าอี้นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เวลาก็คือปรับตรงนี้ค่ะ พี่ฟานกดปุ่มอันนั้นใช่ไหมคะ
เมื่อกี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้กด
ไม่ได้กดเหรอคะ
ใส่ร้ายผมอีก
นี่ค่ะ สมมติพี่ฟานอยากนั่งไม่อยากนอนเมื่อกี้รู้สึกว่ามันแบนราบไปก็มากดตรงนี้ได้เลยค่ะ จะปรับได้สามระดับนะคะ คือ Zero Gravity ค่ะ
อ๋อ zero zero gravity คือเมื่อกี้เหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูลองอ่ะสักโหมดหนึ่งก่อนละกัน
ได้ครับ
จะเป็นโหมด manual ละกันค่ะ เอาแบบนวด อันนี้ก็จะเป็นนั่งหน่อย
อันนี้คือเหมือนแบบยังอยากทำงานอยู่แต่ขอพักแป๊บหนึ่ง
ใช่ค่ะ ยังอยากทำงานอยู่ อันนี้ก็เริ่มขี้เกียจค่ะ จะเป็นโหมดที่สอง
อืม
อันนี้ก็คือจะหลับเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ
อันนี้คือ zero gravity หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเอนนอนราบไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
อืมอันเนี้ยสบาย
เป็นยังไงบ้างคะโหมดนี้ อันนี้หนูเอาความแรงระดับที่หนึ่ง
โอเคนะจริงๆ
ระดับหนึ่งเอง
และอันนี้เรายืดลงไปอีกได้ไหมถ้าเราปรับ
ได้ค่ะ เราก็จะมาปรับตรงนี้ค่ะ
เพราะอันเนี้ย อันเนี้ยคือสำคัญ เพราะว่าขาผมยาวแล้วผมจะเครื่องนี้ปรับได้เยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ ปรับขาลงอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขาลง
เครื่องนี้แรงมาก ดูดิ ดันจนตัวขึ้นมาเลยอะ
<laughs>
ถือว่าแบบดีมาก เพราะว่าเราถ้าเครื่องแบบนวดเราแรงไม่ได้อะมันก็จะไม่ได้ผ่อนคลายเราเลย แต่ถ้าเครื่องที่มาแรงไว้ก่อนอะเรายังปรับให้เบาลงได้ไงอ๋อเนี่ยพอดีเลยครับ
โอเคไหมคะ นี่ค่ะ ก็ยังสามารถปรับขาขึ้นลงได้ตามความสูงของแต่ละคนเลยนะคะ
ใช่ อันเนี้ยสำคัญในปรับขาขึ้นลงเนี่ย
ใช่อันนี้สำคัญ
เพราะบางอันปรับได้แป๊บนิดเดียวอ่ะมันก็จะไม่นวดน่องผมไงเพราะว่าน่องผมจะอยู่เลยขึ้นมา แต่อย่างเงี้ยพอดีเลย
สำหรับใครนะคะที่สนใจเก้าอี้นวด XUTI ค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท XUTI ดอท คอม ค่ะ ไลน์ แอท XUTI Massage นะคะ Facebook XUTI Thailand ค่ะ และ Instagram สุติจุดไทยแลนด์ค่ะ Shopee และ Lazada สุติ Official Store นะคะ ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นด้วยค่ะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกธนาคารเลยค่ะ แล้วสโลแกนของเราคือเครื่องนวดระดับ First Class ในราคาระดับ First Choice เท่านั้นเองค่ะ
ทำไมลิ้นไก่สั้นนะ ใช่ป่ะ
เครื่องนวดระดับ First Class ในราคาระดับ First Choice ค่ะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกธนาคารเลย สนใจไหมคะ
สนใจครับ
เอาอีกตัวไหมคะ เอาอีกเครื่องไหม
เอาครับ
ได้ค่ะ
ดีมาก แต่ราคา First Choice จริงนะครับ
First Choice จริงค่ะ
แล้วก็ feeling first class มาก
สัมผัสแรกก็คือรู้สึก
สบายกับ first class อีก
อุ๊ย อย่างนี้ต้องรีบสั่งซื้อแล้วไหมคะ เขาโปรโมชั่นด้วยนะคะตอนนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากเข้ามาทดลองนวดนะคะพี่ๆ เรามีโชว์รูมทั้งหมด สาม แห่งเลยค่ะ คือที่ หนึ่ง นะคะ Index บางนาค่ะ สอง เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ และ สาม นะคะ สำนักงานใหญ่โซเคนค่ะ สามารถเข้ามาทดลองนวดได้ตามใจชอบเลยค่ะ จะทดลองนานแค่ไหนก็ได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันค่ะ
แนะนำให้ไปลองเลยครับ
ดีมากค่ะ
เพราะว่าถ้าจะซื้อเราก็ต้องลองก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วเขาทางเขาให้ลองเต็มที่เลยท่านผู้ชมไปลองได้เลย
ไปลองได้เลยค่ะ
สบายจริงๆต้องนอนละ
ต้องซื้อแล้วไหมคะอีกเครื่องหนึ่ง ฝันดีนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ